พี่พี่อัปเดตราคาผ่อน iPhone มือสองล่าสุดให้หน่อยดิ ลูกค้าสนใจเยอะมากเลย
ยีนมึงเห็นไหมกูทำอะไรอยู่ กูซ่อมบอร์ดอยู่มึงก็ไม่เว้น ได้ งั้นวันนี้จัดให้อัปเดตราคาผ่อนล่าสุดผ่านบัตรประชาชนใบเดียวมา อัปเดตราคาผ่อน iPhone มือ 2 ผ่านบัตรประชาชนใบเดียว ทุกรุ่น วันนี้อัปเดตตั้งแต่ iPhone X เลย แล้วก็ผ่อน 10 เดือน เดี๋ยวจะมีตารางขึ้นให้ด้วย นี่เลย iPhone X เนี่ยสวยๆ อย่างเงี้ย ผ่อนนะครับผม หรือดาวน์เนี่ย3,100ผ่อน 10 เดือน เดือนละ 589 บาท ตามตารางเลย แล้วก็ iPhone XR เนี่ย ดาวน์3,600ผ่อน 684 บาท iPhone 11 เนี่ย ดาวน์4,450 ผ่อน 846 บาท iPhone 11 Pro เนี่ย ดาวน์5,450 ผ่อน 1,036 บาท iPhone 11 Pro Max เนี่ย ดาวน์6,450 ผ่อน 1,226 บาท โคตรถูก และมีคนถามผมมาเยอะมาก ๆ ว่าเครื่องมือสองที่ผมขายสดขายผ่อนเนี่ยคือเครื่องอะไร ก็คือเครื่องแท้ศูนย์เดิม ไม่แกะไม่ซ่อมนั่นเอง ถ้าแบตตัวไหนเสื่อมเนี่ยจะเปลี่ยนแบตให้ฟรี ประกันเครื่องให้ 3 เดือน แล้วมาทำสัญญาวันไหนเนี่ยก็คือมาปุ๊บเนี่ยรับเครื่องกลับได้เลย ออนไลน์ก็ได้เช่นกัน มา iPhone 12 ซีรีส์ขึ้นมาตาราง ราคาสำหรับ iPhone 12 เนี่ยดาวน์5,950 ผ่อนเดือนละ 1,131 บาท 12 mini เนี่ยดาวน์4,950 ผ่อนเดือนละ 941 บาท 12 Pro เนี่ยดาวน์7,950 ผ่อนเดือนละ 1,511 บาท 12 Pro Max เนี่ยรุ่นใหญ่เนี่ยดาวน์8,950 ผ่อนเดือนละ 1,701 บาท เป็นไง และสำหรับใครไม่สะดวกมาหน้าร้านนะ สามารถผ่อนผ่านออนไลน์ได้ด้วยนะผมอยู่บ้านก็รับเครื่องได้นะ ง่ายๆเลยเพียงแค่แอดนะ @AppleM2 นั่นเอง มาต่อเลย iPhone 13 Series นะ มาเริ่มต้นด้วย iPhone 13 สวยๆเลย ดาวน์7,950 ผ่อนเดือนละ 1,511 บาท 13 mini เนี่ย ดาวน์6,950 ผ่อนเดือนละ 1,321 บาท 13 Pro เนี่ย ดาวน์1450 ผ่อนเดือนละ 1,986 บาท ส่วน 13 Pro Max เนี่ย ดาวน์11,950 ผ่อนเดือนละ 2,271 บาท และมีคนถามว่าเครื่องผ่อนเนี่ยสวยไหมผมจะบอกเลยว่ามาเลือกหน้าร้านเนี่ยมาคัดเองได้เลย เอาสวยๆไปเลย หรือถ้าผ่านออนไลน์เนี่ยทุกคนแอดมินเนี่ยจะส่งรูปให้ก่อนทำสัญญาเอาแบบสบายใจเลย แล้วก็ถามอีกว่าเครื่องใหม่มีไหม มีเช่นกันนะครับผมไม่ว่าใหม่หรือมือ 2 แต่วันนี้อัปเดตราคามือ 2 ให้ฟัง มาตารางขึ้นมา iPhone 14 ซีรีส์เริ่มจาก iPhone 14 ก่อนเลย iPhone 14 เนี่ยดาวน์9,450 ผ่อนเดือนละ 1,796 บาท iPhone 14 Plus เนี่ยดาวน์1450 ผ่อนเดือนละ 1,986 บาท iPhone 14 Pro เนี่ยดาวน์12,950 ผ่อนเดือนละ 2,461 บาท iPhone 14 Pro Max เนี่ยดาวน์15,450 ผ่อนเดือนละ 2,936 บาทเขาบอกก่อนนะ iPhone 15 Series เนี่ย 15 พัทหมดก็เลยไม่ได้อัปเดตราคาให้ฟังนะ ผ่อนเยอะมากแล้วก็ขายดีมากๆ iPhone 15 ขึ้นมาเลยตาราง เริ่มต้นเลย iPhone 15 เนี่ย 11,950 ผ่อนเดือนละ 2,271 บาท iPhone 15 Pro เนี่ย ดาวน์15,450 ผ่อนเดือนละ 2,936 บาท iPhone 15 Pro Max เนี่ย ดาวน์19,450 ผ่อนเดือนละ 3,696 บาท เป็นไง ครบทุกรุ่นนะครับ ใครชอบก็เข้ามาจัด หรือยังไงจะสดจะผ่อนก็ทักมาได้ ตอนนี้ขอซ่อมบอร์ดก่อน ชอบบ้าชอบกดใจกดติดตามไป